ชีวิตของหนู เพิ่งเริ่มมีชีวิตชีวาก็ตอนได้แต่งงานกับผู้ชายที่หนูคิดว่าเขารักมากๆ หนูชื่อนุชค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี มีสามีอายุ สามสิบหก ปีค่ะ ชื่อเอก เราสองคนอายุกันห่างกันมากๆ แม่หนูชอบพี่เอกมากๆเลยค่ะ มองว่าพี่เอกเป็นคนขยัน และก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคง พี่เอกทำงานอยู่ร้านซ่อม และก็ได้เลื่อนเป็นผู้จัดการดูแลร้านแล้วค่ะ หนูเป็นคนที่มีผิวพรรณผ่องใส รูปร่างอวบ และไม่ได้ผอมอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้อ้วนนะคะ พี่เอกชอบหนูที่ตรงนี้แหละ เขามองว่าหนูเป็นคนที่ผิวพรรณเอิบอิ่ม ใบหน้านั้นก็ดูเต่งตึงมากๆ เราสองคนรู้จักกันมาไม่กี่เดือนค่ะ แม่ก็ใช้ให้พี่เอกมาขอหนูแต่งงานเลย จนในที่สุดเราสองคนก็แต่งงานกัน จัดงานเล็กๆ และหนูก็ย้ายเข้ามาอยู่กับเขาที่กรุงเทพ พี่เอกพยายามหาบ้านเช่าที่อยู่ใกล้ที่ทำงานของหนูมากที่สุด และก็อยู่ใกล้ที่ทำงานของเขาด้วย ตอนนี้เราสองคนก็ได้บ้านพักแล้วค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ในชุมชนไม่ไกลตลาดมาก หนูเลือกที่จะทำงานโรงงาน เพราะว่าหนูถนัดทำงานด้านนี้มากๆค่ะ ส่วนพี่เอกก็จะไปรับไปส่งหนูอยู่ช่วงแรกๆ แต่หลังๆมาหนูไปเองได้แล้วค่ะ นุช มีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำสีหน้าแบบนั้นล่ะ คิดอะไรก็บอกพี่มาได้นะ คืออาทิตย์หน้านุชต้องเข้ากะดึกค่ะพี่ อย่างนั้นเหรอ แล้วโอเคไหม ทำได้หรือเปล่าล่ะ เรื่องได้เนี่ยได้อยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะงานไม่ได้หนักอะไร แต่ว่ากลัวว่าเราสองคนจะไม่ได้เจอกันนะสิคะ และเข้ากะนั้นหรือเปล่าล่ะ เขาต้องมีเปลี่ยนกะอยู่บ้างแหละ ก็สองอาทิตย์ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง พี่จะไปส่งหนูตอนไหนคะ พี่ก็รู้ว่าเราคลาดกันทุกวัน ถ้าหนูเข้ากะดึก เราสองคนก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ก็ขอพี่จัดหนักหน่อยแล้วกัน คำพูดของพี่เอก พร้อมกับใบหน้าและสีหน้า ที่พยายามบอกให้หนูรู้ว่า วันนี้หนูต้องมอบรางวัลให้กับเขา รางวัลสามีดีเด่นที่เขาดูแลหนูดีตลอดมา และเราสองคนก็เข้าใจกันดีค่ะ หลังจากนี้หนูก็เข้ากะดึก วันแรกที่หนูเข้าไปนั้น มันรู้สึกว่าทุกคนทำงานกันแบบง่วงมากๆเลยค่ะ โรงงานที่ติดแอร์เย็นๆฉ่ำๆทำให้หนูเริ่มง่วง และหนูก็เดินออกมาซื้อกาแฟที่อยู่ป้อมยาม อ้าวลุงสมศักดิ์ นุชเข้ากะดึกเลยวันนี้ ลุงสมศักดิ์เป็นยามที่นี่ค่ะ ค่ะ วันแรกเลยค่ะลุง เอากาแฟไหมล่ะ ดีเลยค่ะลุง หนูกำลังจะเดินมาเอากาแฟพอดี ว่าแต่ว่ามีแบบเข้มข้นไหม หนูง่วงมากๆเลย มีสิ ทำไมจะไม่มีล่ะ มานี่มามานั่งตรงนี้เดี๋ยวลุงจัดให้ หนูไปรับกาแฟที่ลุงสมศักดิ์ชงมาให้ รสชาติเป็นโอเคมากๆเลย ตอนนี้หนูรู้สึกว่ารู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นบ้างแล้วค่ะ และสุดท้ายมันก็ทำให้หนูตาค้างมากๆ หนูกลับเข้าไปทำงานตามเดิม วันเริ่มงานเป็นวันที่ดีมากๆ ถ้าไม่ได้กาแฟนี่ หนูต้องรู้สึกง่วงมากๆเลยค่ะ หนูมีป้าที่รู้จักคนหนึ่ง แกขายอาหารกลางวันที่นี่ แกบอกว่าแกกิ๊กกับลุงสมศักดิ์อยู่ ทำให้หนูรู้สึกว่าครอบรักของคนที่นี่ก็ดูกระหนุงกระหนิงดีเหมือนกัน แต่ลุงสมศักดิ์ดูเหมือนว่าเขาจะยังเป็นโสดด้วยนะคะ หนูจึงได้เชียร์ลุงสมศักดิ์กับป้าขจีให้ชอบพอกันค่ะ นะลุง ลุงไปดูป้าขจีหน่อยสิ วันนี้ป้าขจีแต่งตัวสวยมากเลยนะ อืม ไม่เอาหรอก ดึกดื่นขนาดนี้ถ้าลุงไปแล้วใครจะเฝ้าป้อม เดี๋ยวหนูเฝ้าให้เองค่ะ แล้วลุงไม่ทำงานเหรอฮะ ตอนนี้เป็นวันพักค่ะ เวลาพักหนูออกมาเฝ้าให้ได้ ไปดูป้าหน่อยนะคะ วันนี้ป้าทำกับข้าวมาให้ลุงด้วย ก็ได้ก็ได้ ในที่สุดลุงสมศักดิ์ก็ยอมลุกขึ้น เดินไปตามที่หนูอยากเป็นกามเทพ หนูพยายามคะยั้นคะยอให้คนสองคนคบกัน แต่สุดท้ายลุงสมศักดิ์ก็เดินกลับเข้ามา พร้อมกับอาหารกลางวันที่อยู่ในมือ ไม่ใช่สิคะ มันกลายเป็นอาหารกลางคืนไปแล้วค่ะ อ่ะนุช ลุงให้ ให้หนูทำไมคะเนี่ย ก็ลุงอิ่มแล้วนี่จะทิ้งก็เสียดาย แต่นี่ป้าขจีเป็นคนทำให้ลุงนะคะ ถ้าป้ารู้ ป้าคงเสียใจแย่เลย เสียใจไม่เท่าไหร่หรอก แต่ลุงไม่อยากให้เสียใจไปมากกว่านี้ ลุงก็เลยตอบป้าไปว่า ลุงนะ ไม่ได้อยากมีครอบครัวตอนนี้ อะไรนะคะ นี่ลุงปฏิเสธป้าไปแล้วเหรอ นี่ลุงนี่จริงๆเลย หล่อเลือกได้จริงๆเลยค่ะ หนูเอ็ดลุงไปแบบนั้น ทำให้ลุงสมศักดิ์ยิ้ม จริงๆ อายุของลุงก็สี่สิบต้นๆ ไม่ได้แก่อะไรเลย ใบหน้านั้นยังดูเด็กดูหนุ่มอยู่เลยค่ะ แต่ทุกคนที่นี่กลับเรียกว่าลุง เพราะว่าทำงานในป้อมยามและทุกคนก็ให้เกียรติค่ะ ในที่สุดเราสองคนก็เริ่มสนิทสนมกันมากๆ เกือบสองอาทิตย์แล้วที่หนูทำงานกะดึก ต่อไปนี้เราคงไม่ได้เจอกันแล้วนะ อ้าว ลุงไม่เปลี่ยนกะหรอคะ ลุงจะต้องอยู่แทนเพื่อนนะ อีกห้าวัน ไม่เป็นไรค่ะ อีกห้าวันเดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน งั้นหนูไปก่อนนะคะลุง โชคดีจ้ะ หนูกลับมาถึงที่ห้อง วันนี้เป็นคืนแรก ที่หนูกับพี่เอกได้มอบความรักให้แก่กันอย่างเร่าร้อน เพราะเราแทบจะไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เกือบสองอาทิตย์ที่ความรู้สึกของคนทั้งคู่ มันมีความบ่งบอกว่ามีความต้องการอยู่ภายในลึกๆ และหนูกับพี่เอกก็มีความสุขอยู่ด้วยกันภายในค่ำคืนนี้ ถึงแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็พร้อมจะทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ช่วงนี้เข้ากะดึกเป็นยังไงบ้างนุชฮะ ก็ดีค่ะพี่เอก นุชชอบนะคะ ไม่ต้องตากแดด ถึงแม้จะง่วงบ้าง แต่พอได้กาแฟไปก็หายง่วงเลยค่ะ นี่ตอนนี้หัดดื่มกาแฟเหรอเนี่ย ทำโตขึ้นนะเรานะ ถ้าไม่ดื่มกาแฟก็ทำงานไม่ได้นะสิคะ ก็เลยต้องฝืนฝืนดื่ม ฝืนดื่มจะต้องติดแล้วเนี่ยค่ะ อย่างนั้นแหละ คาเฟอีน ใครดื่มก็ต้องติดแบบนี้ ว่าแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่โรงงานไม่มีหนุ่มๆมาจีบนะ ไม่มีแล้วค่ะ ส่วนมากมีแต่ผู้หญิง แล้วก็นุชเองก็ไม่สวยขนาดนั้นด้วย ใครบอกแล้วว่าเมียพี่ไม่สวย นุชสวยมากเลยนะ ทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่เป็นบ้าเลย คำพูดของพี่เอกทำให้หนูแทบจะมอบความสุขให้กับเขาอีกครั้งในฐานะเมียที่ดี และสุดท้ายมันก็จบลงแบบนั้นอีกครั้งค่ะ หนูรู้สึกว่าครั้งแรกที่หนูอยู่กับพี่เอก ความสุขของหนูมันล้นมากๆ แต่พอนานๆไปหนูรู้สึกว่ามันธรรมดาและจืดชืดไปแล้ว เพราะจริงๆ หนูพยายามนึกถึงใบหน้าของลุงสมศักดิ์มากกว่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ ทำไมจิตใจของหนูมันถึงได้พลุ่งไปหาที่ลุงสมศักดิ์แบบนั้นก็ไม่รู้ และในที่สุดเราสองคนก็ได้เจอกัน เพราะลุงออกจากกะกลางคืนแล้ว ลุงสมศักดิ์ นุช เจอกันได้แล้วนะเรา ค่ะลุง คิดถึงลุงมากเลยนะรู้ไหม ลุงก็คิดถึงหนูเหมือนกัน ข้าวเที่ยงไปทานด้วยกันไหม วันนี้ลุงออกกะเที่ยงนะ จริงเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูลาดีกว่า ลาได้เหรอ ได้สิคะ เดือนนี้หนูยังไม่ได้ลาเลย หนูลาดีกว่าค่ะ เราไปทานข้าวข้างนอกกันดีกว่าเนาะ ไม่รู้ทำไมหนูถึงได้มีความคิดแบบนั้น ความคิดที่จะพาลุงเอกไปอยู่ด้านนอก และหลังจากนั้นเราเพียงไม่ใช่แค่ทานข้าวด้วยกัน แต่เรากลับทานอย่างอื่นเพิ่มเติมมาด้วย นั่นก็คือความแซ่บของเราสองคน ไม่รู้ทำไมหนูถึงได้ใจง่ายแบบนี้ ทั้งๆที่หนูมีสามีอยู่แล้ว และไม่รู้ทำไม ความรู้สึกที่หนูอยู่กับลุง มันมากกว่าที่หนูอยู่กับพี่เอกเป็นร้อยเท่าพันเท่า หรือว่าความรักที่หนูมอบให้กับพี่เอก มันหมดสิ้นลงแล้ว หรือว่าหนูมีความต้องการกับลุงสมศักดิ์มากกว่า หนูไม่รู้ว่าตอนนี้หนูควรหันเหไปทางไหน แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ ขอกอบโกยความสุขที่ตัวเองได้รับ หนูกับลุงตกลงกันไว้ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กัน เพราะลุงก็รู้อยู่แล้วว่าหนูมีสามี แต่ลุงรู้สึกไม่เป็นธรรม ลุงคะ ให้เวลาหนูหน่อยนะคะ หนูเองก็รักลุงมากเหมือนกันนะ ลุงรู้ว่านุชรักลุง แต่นุชก็รักสามีของนุชไม่ใช่เหรอ แต่ว่ามันแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้นุชรักลุงมากกว่า นุชอยากอยู่กับลุงค่ะ นุชอยากอยู่กับลุงแบบนี้ไปตลอด ลุงรอหน่อยนะคะ นุชจะหาทางทำให้สามียอมหย่ากับนุช นุชแน่ใจนะว่านุชจะทำได้ ทำได้สิคะขอให้ลุงรอ ถ้าอย่างนั้นลุงจะรอนะ เพราะว่าลุงรักหนูมาก ได้ค่ะลุง และสุดท้ายหนูก็พยายามตีออกห่างกับพี่เอก ตีตัวออกห่างมันแล้ว มันก็ทำให้พี่เอกเริ่มสงสัย ว่าทำไมความรักและความแซ่บของหนู มันถึงไม่เร่าร้อนเหมือนแต่ก่อน เพราะหนูเองก็เริ่มเทใจไปให้กับลุงที่หนูรักแล้ว แต่สุดท้าย ความลับก็ไม่เคยมีในโลก พี่เอกจับได้ และหนูก็พร้อมที่จะยอมถอยออกมา ยอมถูกตาหน้าว่าคบชู้ แต่พี่เอกก็ยอมปล่อยหนูไป เพราะเขาไม่อยากรั้งเอาไว้ค่ะ เขาบอกว่าถึงจะรั้งได้แต่ตัว แต่ใจของหนูอยู่กับลุงไปตั้งนานแล้ว และในที่สุดหนูก็ตัดสินใจมาอยู่กับลุงสมศักดิ์ แต่ความรักของเรามันไม่ได้ไปด้วยดีหรอกนะคะ แรกๆลุงก็บอกรักหนูทุกวัน เอาใจหนูทุกวัน หนูรู้สึกว่าลุงเหมือนพ่อ เหมือนสามีที่ดี เหมือนพี่ชาย แต่สุดท้าย ลุงก็ทำแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นเหมือนกัน มันทำให้หนูรู้แล้วว่า คนที่เรารัก คบซ้อนและมีใจให้กับคนอื่น มันรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหน และสุดท้ายหนูก็คงต้องยอมถอยออกมา อยู่คนเดียวลำพังแบบนี้ไปสักพักค่ะ